ทักทายครับ ตอนเช้า ปลายฝนต้นหนาวแล้วครับมื้อนี้ <laughs> ลมวีวีแล้วพี่น้องมื้อนี้เดินทางเข้ามา ฮอดสวนดอกแคแล้วครับ พาพี่น้องมา เก็บผลผลิตคือเก่าครับ นี่คือ สวนดอกแคครับต้นแค มื้อนี้ออกดอกแท่งดอกบ่หลายครับก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง เพิ่นก็แท่งดอกมาดนแล้ว ก็เบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้มา เปิดเผยตัวตนอีกแล้ว <laughs> มาให้กำลังใจครับ เพื่อนๆทุกคน ตื่นมากะ สู่เวียกสู่งานไผมันต่อไปครับผม เฮ็ดเพื่อครอบครัว เพื่อบ้านเพื่อเมือง งานน้อยงานใหญ่งานส่วนรวมงาน ส่วนตัวประมาณนี้ครับ เฮ็ดส่วนตัวแล้วไปเฮ็ดส่วนรวม เฮาก็ได้อยู่นำกันในชุมชน ในเมืองไทยเฮาเมืองประเทศเฮาครับ มีหยังก็ให้กำลังใจกันประมาณนั้นครับ เริ่มเก็บ ผลผลิตดอกแคแล้วครับ นี่ก็คือดอกแคครับก็มีอยู่ครับพี่น้องก็ บ่ถึงหลายมื้อนี้ ลมวีวีครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลายฝนต้นหนาวเพิ่นว่า ประมาณนี้ครับ อยู่ต่ำก็ได้มือเก็บสอยเอาครับ อยู่สูงเฮาก็ไม้แสไม้สาว สุ คือว่าสัวสุ <laughs> บ้านเฮาเอิ้นสุ สอย บ่ได้บิดบ่ได้เหม็นครับคันไปเหม็นก็ ยอดหัก ก็เบิดผลผลิตครับ เฮาก็สัวเอาแต่ดอกมัน ดอกพางดอกที่เพิ่น ออกเสริมมาเรื่อยเพิ่นก็ยังคือเก่าครับ ถ้าไปมิ่นก็หักครับหักออก ครับนี่ต้นน้อยๆก็กำลังจับดอกแล้วครับแท่ง ดอกน้อยๆออกมาพี่น้อง ต้นต่ำครับปลูกเสริมไว้เรื่อยๆพี่น้อง นี่คือ วิถีของชาวบ้าน บ้านสังแป้นครับตำบลแว้งอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร <laughs> จังหวัดสกลครับ ชาวภาคอีสาน ที่เหลียวเห็นเป็นต้นแค่เบิดครับ ต้นแค่ แหน่กับหัวสิงไข่แหน่ล่ะครับปลูก พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับ นี่คือปลาหัวสิไข่ หัวตะไคร้ ก็ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ก็ได้ผลผลิตเพิ่น ใหญ่เพิ่นงาม ประมาณนี้ครับ ลูกค้าก็สั่งได้ครับ สั่งได้ก็นำส่งได้ เป็นสินค้าได้ครับผม ครับ ก็ มีแค่นี้ครับพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ชมได้มาเก็บ ดอกแค่นำกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอ ยุติไว้เพียงแค่นี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอให้มีแต่ความสุขทุกคน สุขภาพแข็งแรง เฮงๆปังๆต่อไปครับ